สวัสดีครับ ผมนายยอดชายแซ่ไว อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบหก หมู่สี่ ตำบลมาโมง บ้านบ้านนี้ก็บ้านไอติมุง ที่ปลูก ผัก นี่ก็ คือเอาต้นแบบมาจากว่า ของ พ่อหลวงของเรา เพราะว่า แกบอกว่าให้ปลูกก่อน ถ้าเหลือกินเหลือใช้ก็ค่อยเก็บขาย แล้วมันก็เป็นการสานสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย เพราะว่าได้ทำงานอะไรร่วมกันปลูกของที่ว่ากินเองนะครับ กินก็เหลือแบ่งปันกัน ก็ปลูกผสมผสานไป อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ ก็มีทั้งพริกมะเขือกะเพรานิดหน่อย ไว้แบบที่ว่าแหละครับ พอเพียงมีตะไคร้มีอะไรอ่ะมัน มันแบบโบราณอะไรก็ปลูกไว้ฝังเวลาว่าช่วงหน้าฝนก็จะได้เอามาต้มกินอะไรกันครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นพริกเอาใส่กระถาง บางวันก็ไม่ทันได้รดน้ำนะครับ ไม่มีเวลาเท่าไหร่ แล้วก็มีดาวเรือง ไว้เอาไปวัดไปอะไรมั่ง แล้วก็เป็นตัวที่ว่าล่อแมลงให้มาผสมเกสร ไอ้พืชผักสวนครัวแล้วเนี่ยครับ ก็มีมะเขือมีโหระพา เล็กน้อย แล้วก็ชะอมอะไรก็ ปลูกตะไคร้ ฝั่งนี้มีพริกแล้วก็ผักหวาน พริกกับผักหวานฝั่งนี้ แล้วก็มี ไอ้ ไอ้นี่ก็ผักแบบกินยอด อ่าใบกระเปราะ ก็การปลูกนี่ก็เป็น ที่น่าภูมิใจคือว่าทำกับมือแล้วสร้างขึ้นมา แล้วก็ให้ชาวบ้านได้มาดู อ่าเป็นการ ส่งเสริมบางทีก็ เรียนรู้นี่มันมี ตั้งแต่ว่า ต้องฝึกไปเองทำไปเองด้วย เพราะว่าถ้าถ้าไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง การปลูกพริกปลูกมะเขือนี่ก็เหมือนกันครับ ว่าใส่ปุ๋ยอะไรอย่างไรมีแมลงมีอะไรของมันแต่ผมนี่ส่วนมากผมจะใช้แบบ อ่า อ่าอินทรีย์อินทรีย์ซะมากกว่า ก็ไม่ได้ฉีดอะไรเท่าไหร่ก็เลย ก็ยังไม่รู้จักว่าโรคมันอะไรขนาดไหนเพราะใบเหลืองใบหยิกนี่ผมยังแก้ไม่ได้เลย แต่ว่าก็ยังยังดีครับมันก็ยังสวยอยู่มันไม่ตาย